สวัสดีครับ นักเรียนพบกับคุณครูบูมอีกเช่นเคยในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศ การเปลี่ยนแปลงทางเพศ เด็กในวัยเรียน หรือวัยเด็กตอนปลาย คือช่วงอายุระหว่าง สิบถึงสิบสอง ปี ซึ่งเป็นวัยเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางเพศ ที่เห็นได้ชัดเจน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม การเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กวัยเรียน หรือวัยเด็กตอนปลาย แต่ละคนเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากัน เนื่องจากความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ กรรมพันธุ์ อาหาร การพักผ่อน และการออกกำลังกาย เป็นต้น เพศชาย น้ำหนักและส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่ออายุ สิบสอง นะครับ สิบสอง ปี สิบถึงสิบสอง ปี แขนขายาวไหล่กว้าง เริ่มมีสิวขึ้นบริเวณใบหน้าและลำตัว ฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทุกส่วนของร่างกายมีขนาดใหญ่ขึ้น สี่ มีหนวดเคราและขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศนะครับ เสียงแตกห้าว ต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัว อวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงาน จึงมีการสร้างอสุจิและหลั่งน้ำอสุจิหรือฝันเปียก ฝันเปียกก็คือ การฝันถึงการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนะครับ แล้วก็เกิดการฉี่รดที่นอนของเพศชายเรียกว่าฝันเปียก เมื่อเข้าสู่วัยเด็กตอนปลาย อาจจะมีสิวขึ้นในใบหน้านะครับ เมื่อเหงื่อออกมากก็จะทำให้มีกลิ่นตัวนะครับ ผู้ชายอาจจะไม่ได้มีสิวแค่บริเวณใบหน้าอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นที่หลังก็มีนะครับ ครูก็เป็นครับ เมื่อมีเหงื่อออกก็จะมีกลิ่นตัวก็แล้วแต่บางคนครับว่ามีกลิ่นตัวมากกลิ่นตัวน้อย บางคนก็ไม่ค่อยมีกลิ่นตัว บางคนก็กลิ่นตัวแรงมากนะครับ เหงื่อออกนิดเดียวโอ้โหกลิ่นนี้อึบเลย ส่วนเพศหญิง น้ำหนักส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รูปร่างสูงและตัวใหญ่กว่าเพศชายอีกนะครับ เมื่ออายุประมาณ สิบสอง ปี ถ้าครูจำไม่ผิดนะครับ สิบสอง ปีนี่จะผู้หญิงจะโตเร็วกว่าผู้ชายครับ ผู้ชายจะไปโตเร็วกว่าผู้หญิงอีกที สิบห้า สิบหก แต่ผู้หญิงจะโตเป็นสาวตอน สิบสอง สิบสาม นะครับ เริ่มมีสิวขึ้นใบหน้าและลำตัว ฮอร์โมนเพศหญิงกระตุ้นให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้น มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้ สะโพกผายออกทำให้มีทรวดทรงองค์เอว ต่อมเหงื่อขับออกมา มากทำให้มีกลิ่นตัว ผู้หญิงบางคนก็มีกลิ่นตัวนะครับ บางคนก็มีกลิ่นแรงเหมือนผู้ชายเลยนะครับ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานจึงมีการตกไข่และเรียกกันว่าประจำเดือน นะครับ วัยเด็กตอนปลายเพศหญิง จะสูงและตัวใหญ่กว่าเพศชายอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ นะครับ โดยเฉพาะช่วงอายุ สิบสอง ปี แล้วผู้ชายจะไปโตกว่าผู้หญิงอีกตอน สิบห้า สิบหก นะครับ จะเห็นได้ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจและอารมณ์สังคม หนึ่ง มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายตามสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์เช่นโมโหง่ายโกรธง่ายแต่ก็หายเร็วนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตว่านักเรียนจะโกรธเพื่อนประมาณ สองสาม วัน อ่ะไม่เกินอาทิตย์นะครูให้ไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวก็คุยกันเหมือนเดิมนะครับ สอง มีความรู้สึกวิตกกังวล เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย และไม่ทราบวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับ เมื่อมีสิวขึ้นก็จะวิตกกังวลนะครับ ไปใช้ครีมของพี่ของแม่บางคนแพ้ก็เห่อกันไปใหญ่เลยนะครับ ปกติอายุเท่านี้ก็สิวขึ้นก็ต้องขึ้นนะครับ ทาอะไรไปก็ไม่ค่อยหายหรอก นอกจากราคาอาจจะแพงมาก ถ้าแพ้ก็หนักเลยนะครับ หน้าก็เป็นสิวหนักเลย สาม มีความรัก และต้องการปกป้องกลุ่มเพื่อน หรือพวกพ้องของตนเอง โอ้โห ช่วงนี้นะครับ ช่วง สิบถึงสิบสอง ปีจะเป็นช่วงรักเพื่อนมากนะครับ เพื่อนเป็นอะไรนี่ไม่ได้ จะต้องออกตัวแทน ต้องว่า ต้องออก ต้องฟ้อง โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ เด็กรุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นนักเรียนนั่นแหละ ไปเด็กตอนปลายจะมีความรักต่อกลุ่มเพื่อนมากนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตได้ จากกลุ่มนักเรียนเอง ถามว่าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนเราเรารักเพื่อนเราไหมนะครับ หรือใครบอกไม่รัก อยู่กลุ่มเดียวกันแต่ไม่เคยรักเพื่อนเลย มีไหมครับ ก็มีแหละ สี่ มีความสนใจในเรื่องเพศ รักสวยรักงาม ผู้หญิงเริ่มมีความรักสวยรักงามแล้ว ผู้ชายก็จะเริ่มชอบผู้หญิง นะครับ ห้า เห็นความสำคัญและใส่ใจความรู้สึกของเพื่อนมาก ปฏิบัติตนตามเพื่อน นะครับ ในกลุ่มทั้งทั้งในกลุ่มทั้งร่างกาย การแต่งกาย นะครับ อาจจะอยากแต่งตัวเหมือนเหมือนกัน การใช้คำพูด และการใช้สิ่งของ จะเห็นว่าอ่าช่วงนักเรียนอยู่ป หก อ่า ปลายป หก นะครับ จะเห็นพี่ปลายป หก ตอนนักเรียนเห็น หรือว่าม หนึ่ง ก็จะทำเสื้อทีมกัน เป็นทีมเดียวกัน เป็นแก๊งเดียวกันนะครับ อย่างเงี้ย ชอบทำอะไรเหมือนเหมือนกันนะครับ ในกลุ่มกลุ่มเดียวกัน ในกลุ่มเพื่อน หก ต้องการเป็นที่ยอมรับ ของกลุ่ม จึงเลือกเข้ากลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะความชอบคล้ายๆกับตัวเองนะครับ วัยเด็กตอนปลายชอบทำกิจกรรม ร่วมกัน เพื่อนที่มีความชอบเหมือนกันก็จะทำอะไรเหมือนเหมือนกันแล้วก็อยากเข้ากลุ่มที่เหมือนกัน เจ็ด ต้องการเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจ เป็นเพื่อนคู่คิด คอยให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหานะครับ ทุกคนจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เราสนิทมากพูดได้ทุกเรื่องเลยนะครับนั่นแหละ การปฏิบัติตน ในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศ สุขอนามัยทางเพศ หมายถึง การมีความเข้าใจ และสามารถดูแลสุขภาพอนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมตามวัยนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านร่างกาย หนึ่ง อาบน้ำฟอกสบู่ชำระล้างร่างกายให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้ง หรือหลังจากออกกำลังกายและเล่นกีฬาหรือใครอาบน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับ อย่างน้อยต้องสองครั้งนะครับ เช้า เย็นหรือว่าก่อนนอนก็ได้เช้าก่อนนอนเช้าเย็นก็ได้หมด แต่อย่างน้อยต้องสองครั้งนะครับ สอง ใช้สบู่ทำความสะอาด อวัยวะ ทุกครั้งเมื่ออาบน้ำและใช้ผ้าขนหนู ซับให้แห้งนะครับ ก็ใช้สบู่ทำความสะอาดอวัยวะเพศด้วยนะครับ แล้วก็ใช้นาอาใช้ผ้าขนหนูซับให้แห้งอย่าไปถูนะครับมันจะเจ็บหรือถลอกได้ เนาะ ใช้ซับเอาก็พอ บางคนโอ้โหถูเลยครูสมัยเด็กครูก็ถูเหมือนกัน นะครับ สาม ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังขับถ่ายปัสสาวะ และอุจจาระนะครับ เพศหญิงเช็ด หรือล้างจากด้านหน้าไปด้านหลัง และซับให้แห้งเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะเพศ นะครับ ผู้ชายก็ฉี่เสร็จก็ส่วนใหญ่ก็หยิบใส่กางเกงเลยจะเหม็นกลิ่นฉี่นะครับ ก็ต้องสะบัดหรือล้างหรือซับบ้างก็ก็ดีนะ สี่ ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดหรือใช้สบู่อ่อนๆแล้วล้างด้วยน้ำสะอาด วันละไม่เกินสามครั้งเพื่อป้องกันการเกิดสิว นะครับใช้สบู่ธรรมดาก็พอนะครับโอ้โหไม่ต้องใช้ของแพงหรอกตามวัยรุ่น นะครับไม่บอกยี่ห้อก็แล้วกันโอ้โหใช้กันน่าดูเลยยังเป็นเด็กอยู่เลยใช้ แบบของผู้ใหญ่นะใช้สบู่ธรรมดาก็พอนะครับเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงทางเพศอยู่แล้วเรามีการเจริญเติบโตร่างกายเปลี่ยนเนาะ นักเรียนใช้อะไรก็ไม่หายหรอกครับ นะครับมันเป็นไปตามวัย ห้า ตัดเล็บมือให้สั้นและหมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่ใช้มือสกปรกสัมผัสบริเวณใบหน้าเพราะจะทำให้เกิดสิวได้ นะครับโอ้โหครูเห็นเด็ก สมัยเนี้ยไม่ต้องสมัยไหนหรอกห้องพวกเธอ โอ้โหบางคนเล็บยาวดำเลย ดำปีเลยไม่ค่อยตัดนะไม่รู้เป็นไร เก็บไว้ทำไมโอ้โหแหล่งสะสมเชื้อโรคทั้งนั้นนะครับเล็บยาวก็ควรตัดเล็บเนาะ หก สวมใส่เสื้อผ้าชุดชั้นในถุงเท้าและรองเท้า ที่ซักสะอาดแห้งสนิทและไม่ใช้ของใช้ ส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่นเพื่อป้องกันโรคติดต่อ นะครับ บางคนนี่ก็ใส่เสื้อตัวเดิมทุกวันเลยอ๋อยังยังไม่เลอะยังไม่เหม็นอาศัยต่ออย่างเงี้ย นะครับไม่เหมาะสมนะครับก็ควร ซักเปลี่ยนชุดนะครับไม่อับชื้นจะได้ไม่คันไม่เกิดโรค ติดต่อไม่เหม็นอับอย่างเงี้ยเสื้อเรา หรือไม่เหม็นกลิ่นตัวเรานะครับ เจ็ดรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอและนอนพักผ่อนให้เพียงพอ โอ้โหข้อเจ็ดนี่เลยจะ ทำยากนะ เด็กนักเรียน ครูเห็นนอนดึกกัน เล่นเกมเนาะ ไม่ต้องอมยิ้มกันเลยครูรู้พวกเธออมยิ้มกันอยู่ แปด หากมีความผิดปกติ ที่อวัยวะเพศต้องรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้ทราบเพื่อหาวิธีแก้ไข หรือพาไปหาหมอนะครับ เก้า เพศหญิงต้องดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายระหว่างมีประจำเดือนอย่างถูกต้องดังนี้ นี่ครับ การใส่ผ้าอนามัยครับ ถ้านักเรียนไม่รู้นะครับโอ้ยปัจจุบันนี้ไม่ต้องถามพ่อแม่แล้วนักเรียนมีโทรศัพท์ก็เซิร์ชดูในเน็ตเลยเตรียมผ้าอนามัย ไว้ให้พร้อมและใช้ผ้าอนามัยอย่างถูกต้องนะครับก็จะมีวิธีบอกในอินเทอร์เน็ตหรือว่าถามพี่ถามญาติผู้ใหญ่ถ้าไม่อยากถามพ่อแม่ก็ถามครูถามเพื่อนหรือถามรุ่นพี่นะครับ สองการเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ นะครับต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆนะครับเมื่อไม่ใช่โอ้โหใส่ยันเย็นเลยนะครับทั้งๆที่ก็มีเต็มเลือดเต็มเลย เปลี่ยนนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับผ้าอนามัยที่ใช้แล้วก็ควรห่อกระดาษและทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยด้วยนะครับไม่ใช่ถอดแต่ก็ทิ้งใส่ถังขยะเลยแดงเถือกเลยนะครับ มันเปลี่ยนได้โอ้โหบางคนนี่เปลี่ยนเป็นสิบเลยต่อวันมาเยอะไงเปลี่ยนเป็นสิบอันไม่ต้องไม่ต้องไปเสียดายครับ สาม ทำความสะอาดอวัยวะเพศขณะอาบน้ำ โดยชำระล้าง จากด้านหน้าไปด้านหลัง ไม่ฉีดน้ำเข้าไป ในส่วนที่ ไม่ฉีดน้ำเข้าไป ส่วนล่างช่องคลอดนะครับอ๋อกลัวมันไม่สะอาดฉีดน้ำเข้าไปเลยเอามือล้วงเข้าไปเลยไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ควรลง สระว่ายน้ำหรือเล่นน้ำ ในขณะมีประจำเดือนนะครับ เพราะอาจจะติดเชื้อโรคได้นะครับ เมื่อมีอาการปวดท้องระหว่าง มีประจำเดือน ก็ควรดื่มน้ำอุ่นและนอนพัก นักเรียนทำกันหรือเปล่า ใครเป็นบ้างนะครับ วิธีแก้ก็เขาบอกว่า ดื่มน้ำอุ่นแล้วนอนพัก ใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบบริเวณหน้าท้อง หากยังไม่ดีขึ้น จึงรับประทานยาแก้ปวดนะครับ เดี๋ยวนี้มียาแก้ปวดท้องเมนแล้วครูไม่แน่ใจว่ามันมันมันใช่หรือเปล่านะ เป็นเม็ด สีเหลืองๆวงรีใหญ่ๆ ครูเคยกินแก้ปวดฟันนะแต่ก็บอกแก้ปวดท้องเมนได้ ก็ไม่ครูก็ไม่แน่ใจนะ ลองไปถามร้านขายยาดูแล้วกัน ห้า จดบันทึก วันแรกที่ประจำเดือนมา เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในวันที่ประจำเดือนมาในครั้งต่อไปโดยปกติประจำเดือนจะมาทุกๆ ยี่สิบแปด วัน นะครับ นักเรียนก็นับไป ยี่สิบแปด วันตั้งแต่วันที่มาวันแรกนะครับ เดือนต่อไปเราจะได้รู้ว่าน่าจะมาประมาณไหน นะครับผม